สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับ วันนี้จะมาดูโคโลคาเซียข้างบ้านนะครับ ใช้พื้นที่รอบๆบ้านเลยในการปลูกนะครับ นี่สวยๆงามๆนะครับ เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของบ้านเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับ คุณฝันครับ
สวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับ ผมวันนี้จะขออนุญาตมาเยี่ยมชม โคโลคาเซียข้างบ้าน
ครับ
ว่า ใช้พื้นที่มีจำกัดแบบนี้ปลูกโคโลคาเซียได้เยอะมากนะครับ แล้วก็สวยๆมากเลยนะ ต้องถามคุณขวัญก่อนว่าเริ่มต้นของโคโลคาเซียเนี่ย คุณขวัญเนี่ย มายังไงไปยังไงครับผม
ก็คือเริ่มต้นเนี่ยครับก็คือที่บ้านเนี่ยเลี้ยงบัวมาก่อนครับแล้วก็ปลูกกล้วยไว้ครับปลูกกล้วยเสือพานไว้แล้วก็ขายกล้วยก่อนตอนแรกยังไม่ได้เป็นสายโคโล
อ๋อ
ครับ แล้วก็พอหลังจากเลี้ยงกล้วยเสร็จก็มีเพื่อน ที่เขาเล่นโคโลคาเซียอยู่เขาเลยแนะนำบอกเออลองเอาไปเลี้ยงดูไหมอะไรเงี้ยเราก็รับมาเลี้ยง ก็หลังจากที่ได้มาหนึ่งต้นแล้วก็
อ๋อ
<laughs> เนี่ยแหละครับก็อย่างที่เห็น
นี่ <laughs> ตามมาอีกเพียบเลย
ใช่ก็ตามมาเพียบเลย
ต้นไหนเป็นต้นแรกครับ
ต้นไหนเป็นต้นแรก
ใช่ครับจำได้ไหม
ต้นแรกรู้สึกจะเป็นต้นเนี่ยครับมันอยู่ในอ่างแม่ธรณี <laughs> ก็คือเขา
แบ็กเมจิกหรือเปล่าครับ
ใช่เป็นแบ็กเมจิก
นี่นะครับเป็นต้นแรกเลย
ใช่ก็โทรมโทรมไปแล้วแหละเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนกระถางไม่ได้แยกลูกเขาออกอันนี้ที่เห็นอยู่ในขอบอ่างนี่ก็คือเป็นลูกต้น
เป็นลูกของต้นนี้อ๋อ
ใช่ต้นนั้นต้นเดียวเลยก็คือเลี้ยงน้ำ
อายุประมาณสัก5-6 เดือน
ก็เป็นปีแล้วครับ <laughs> ต้นนี้
อายุเป็นปีแล้วนะครับ
ใช่เดี๋ยวใบใหญ่มั่งเดี๋ยวใบยุบบ้างก็อย่างเงี้ยครับเรื่อยๆของเขาเราก็ไม่ค่อย
อ๋อ
ได้ใส่ใจเขาเท่าไหร่เพราะเขาเป็นบอลแบบสามัญประจำบ้าน <laughs> แต่ยังหาได้อยู่
<laughs> นี่คือจุดเริ่มต้นเลย
ใช่
แบ็กเมจิกนะครับแล้วก็ไล่เรียงมาอีกเพียบเลยนี่ก็จะมาดูว่าคุณฝันเนี่ยปลูกต้นอะไรบ้างนะครับแล้วก็ใช้วิธีการปลูกดูแลยังไงบ้างนะครับเราไปดูกันเลยนะครับนี่
ใช่ ใช่
มีริปเปิลนะครับมี
อโลฮา
อโลฮานะครับแล้วก็ต้นนี้ครับต้น
แบ็คคอรัล
ใบใหญ่มาก ตัวนี้ Black Coral นะครับแต่ สังเกตนะครับว่า Black Coral ต้นนี้เนี่ยสูงประมาณสักเกือบ1 เมตร
เพิ่งเอาลงแปลงพอเอาลงแปลงแล้วเขาก็จะได้ฟอร์มที่ใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยครับ
เนาะก้านเขาใหญ่ขึ้นอย่างนี้นะครับก้านใหญ่แล้วก็ดูแข็งแรงดูแข็งแรงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดมันอยู่กลางแจ้งได้แดดเต็มที่เนี่ย
ใช่ ใช่
การยืดของลำต้นนี่ก็มีส่วนเหมือนกันเนาะ
ก็คือถ้าเขาอยู่กลางแจ้งอะครับเขาจะไม่ได้ยืดมากเขาจะไม่ได้ยืดหาแสงมากเราก็จะได้ทรงพุ่มที่สวยงาม ครับแต่ถ้าปลูกในสแลนอย่างเงี้ยครับก้านเขาจะยืดหาแสง
ครับ เนาะก็จะเป็นแบบดูแบบต้นสูงๆใหญ่ๆกันเนาะ
ใช่
อันนี้ก็ได้เรื่องของพุ่มเรื่องของความแข็งแรงนะครับความสวยงามของแบล็คโคลอนนะครับแล้วก็มีต้นเล็กๆด้วย
ใช่ครับ
แยกได้น่าจะแยกได้เยอะแล้วมั้งครับเนี่ย
ก็เยอะแล้วครับแม่นี้
รา <laughs> คาเท่าไหร่ครับต้นเล็กๆของแบล็คโคลอน
ตอนที่รับมาช่วงที่กระแสแรงๆก็ได้มาต้นเล็กๆประมาณเนี้ยครับ
อันนี้นะครับ
ใช่ประมาณเนี้ย่
นี
ก็ราคาอยู่ที่1,000ใช่ตอนนั้นได้มา1,000แต่ตอนเนี้ย เราก็ขายแบบ ให้ออกไวๆอ่ะ <laughs> เราก็ทำราคาไม่สูงมาก
อ๋อก็คือราคา
หลักร้อยครับหลักร้อย
ราคาเบาๆนะครับหลักร้อยนะครับอันนี้อยู่ที่450นี่คือราคาขายตัวนี้เลยไหมครับ
ไม่ครับตัวเนี้ยที่ปักป้ายไว้ <laughs> ก็คืออันเนี้ยจะเอาไปฝาก แม่ของแฟนที่ต่างจังหวัด ครับแล้วเขาอาจจะชอบปลูกแล้วแบบแจกข้างบ้านอะไรเงี้ยเราก็เลยทำราคาให้เขาเห็นว่าเฮ้ยราคามันประมาณนี้นะอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ถ้าจะแบ่งจะอะไรเงี้ยก็หรือจะแลกอะไรเงี้ยก็ประเมินราคาตาม
อ๋อประเมินราคานะครับอันนี้คือยังอันนี้แบ็คโคลอนมีปล่อยไหมครับ
ใช่ครับ แบ็คคอรอนตอนนี้ยังไม่มีเลยครับเพราะว่าชุดที่แล้วเพิ่งปล่อยออกไป
อ๋อนะครับแต่ก็ราคานี่ดูต้นนี้ครับ
ครับ
ดูใบเขาครับนี่ใบแฝดนะครับ
ใบแฝด
<laughs> แบล็คโคลอนนะครับ
ครับ
แล้วต้นต่อไปครับต้นทางนี้ครับใบดำๆเหมือนกัน
ฝั่งทางนี้ก็เหมือนกันครับ
อันนี้คือแบล็คโคลอนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น Black Coral เหมือนกันส่วนตัวนี้ก็ Black Coral เหมือนกันครับเป็นต้นที่ลูกค้าจองจ่ายตังค์ไว้แล้ว
แต่ อ๋อนี่คือติดจองนะครับกำลังจะถามว่าอันนี้ไม่ขายแล้วครับนี่คือติดจองครับ
จองไว้แล้ว
นี่ คุณฝันขายออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับ
ก็ขายออนไลน์ครับ
ขายออนไลน์ด้วยนะครับนี่
แล้วก็เน้นเป็นนัดรับอย่างเงี้ยครับ
นัดรับโซนขอนแก่นนี้
ใช่โซนขอนแก่น
นะครับทีนี้ไปดูต้นอื่นๆบ้างนะครับนี่
ครับ
การทำจำนวนของคุณฝันก็มีเยอะนะครับก็อาศัยพื้นที่ตรงนี้เลยนะต้นนี้ครับ
นี่ก็หน้ากากฟาโรห์ครับ
หน้ากากฟาโรห์นะครับนี่ดูไหลครับ เทียบเลยจะสังเกตว่าดินของคุณฝันนะครับมีความชื้นมากเลยนะครับนี่ไม่ได้แช่น้ำนี่ครับนี่คือลงดินอย่างเดียวเลยนะครับลงดินอย่างเดียวแล้วก็
ใช่
รดน้ำประจำไหมครับรดน้ำทุกวันอะไรยังไงบ้างครับ
ถ้าเลี้ยงดินก็คือแนะนำให้เป็นรดน้ำเช้าเย็น ครับเพราะว่าอย่างช่วงแดดแรงๆอย่างเงี้ยความชื้นในดินมันก็จะถูกแบบระเหยไป เนี่ยครับก็จะพยายามรดน้ำเช้าเย็นให้ได้ความชื้นความแฉะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอด ครับ
อ๋อมีหน้าล่ะดูแบบสดชื่นมากนะครับเย็นเลยนะครับมาอยู่ตรงนี้เอาละไปดูต้นถัดไปเลยครับ นี่มีต้นอะไรอีกเอ่ย
มีบอนนาญี่ปุ่น
บอนนาญี่ปุ่นนะครับ
ครับนี่ก็เพิ่งได้มาครับ
นี่มีการคลุมหน้าดินด้วยฟางนะครับก็รักษาความชื้นนะครับ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยครับอันนี้คือโซนเนี้ยจะเป็นโซนที่ คือยังไม่ได้รับการปรับปรุงเพราะว่า พวก Black Magic พวกเนี้ยจะเอาไปถวายวัดครับ
ผมเห็นหลายๆท่านหลายๆหลายๆท่านเนี่ย นำโคโลคาเซียไปถวายวัดก็เยอะนะครับ
ครับ ก็คือเขาเป็นไม้ที่ถ้าพูดถึง ความเชื่อทางศาสนาหรือทางพุทธเนี่ยเขาจะเชื่อว่าเป็น ต้นไม้ของพญานาคอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ประมาณนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่พญา
เป็นต้นไม้ของพญานาคนะครับ
ใช่พญานาคจะชอบเป็นเมืองต้นไม้ของเมืองบาดาลอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ ก็เลยผมสังเกตนะครับเห็นหลายๆท่านเลย เอาโคโลคาเซียไปถวายวัดอย่างนี้นะครับอ๋อที่มาที่ไปเป็นแบบนี้นี่เอง
ครับ ใช่ครับ
<laughs> เอาละทีนี้ไปดูต้นถัดๆไปครับโซนนี้ครับ
ถ้าโซนนี้โซนนี้ก็จะเป็น
โซนนี้
โซนนี้จะเป็น Tropical Storm ครับ เอาใจยากนิดนึง
ทำไมครับ
เพราะว่าเหมือนเขาแบบเขาจะยุบง่ายถ้าดินไม่ถูกกับเขาเขาก็จะแบบ ไม่ค่อยโตอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเลี้ยงแล้วโตสวยๆก็คือจะเป็นการเลี้ยงน้ำมากกว่า
อ๋อ อ๋อ
เลี้ยงน้ำแล้วเป็นดินเหนียวอย่างเงี้ยครับ
อืม
จะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเลี้ยงดินเนี่ยจะชอบมีปัญหา
อ๋อแล้วทำไมต้องพูนดินมาสูงๆนี้ครับ
ด้วยความที่เขามีลูก ชิดต้นแม่มาคือเขาจะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเล็ก
อ๋อ
ครับแล้วทีนี้เนี่ยพอรากเขาลอยอย่างเงี้ย ลูกเขาไม่ค่อยให้หน่อ
อ๋อ
แล้วก็ใบเวลาใบโตมามันก็จะเป็นใบแบบไม่สมประกอบประมาณเนี้ยครับ
อืมครับ
ก็เลยลองเอาดินถมโคนหน่อยก็ใบก็เริ่มมาแบบปกติละ
อ๋อ เนาะรากเขาก็จะได้เดินดีเนาะ
ใช่ครับ
รากที่มันอยู่ในเหนือเนี่ย เป็นเทคนิคดีๆนะครับอันนี้เป็น
นี่ นี่ก็ไฮโลเบครับ
ไฮโลเบนะครับนี่มีต้นลูกไหมครับไฮโลเบนี่
ยังไม่มีเลยครับ
<laughs> ก็คือดินก็จะเป็นดิ
ดินใบก้ามปู
นใบก้ามปูมะพร้าวสับ
ครับ มะพร้าวสับแล้วก็ขี้วัว
นี่มี ขี้วัวนะครับ แล้วก็โรยสตาร์เกิลจีด้วยนะครับ
ใช่ครับ
มีปัญหาเรื่องปลวกไหมครับอยู่นี่
ปัญหาเรื่องปลวกไม่มีนะครับแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องพวกหนอนแมลงอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่เราก็พยายามไม่ใช้สารเคมีมากเพราะว่า
อ๋อ
ในเวลานะในระยะยาวมันจะทำให้ดื้อยา
อ๋อ
ครับ
โอเคครับงั้นไปดูต่อไปเลยนะครับ
อันนี
นี่่อันนี้ฮาวายเอียนพันเนาะ
ฮาวายเอียนพันใช่ครับ
นี่สวยนะครับสวยสวยก้านแดงเลย
เขาชอบแดดจัดๆแล้วก้านจะแดงสวย
เนาะ นี่สวยครับไปดูต่อไปครับนี่ดง Black Magic Black Glide นะครับ เลาะ ลัดเลาะไปรอบบ้านแล้วนะครับตอนนี้นี่ที่ว่าเลี้ยงบัวนะครับนี่พื้นฐานคือการปลูกโคโลเซียก็มาจากการเลี้ยงบัวนะครับก็ สวยสวยนะครับสวย แล้วก็มาโซนนี้ครับฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่นะครับแวบมาทางนี้ครับนี่ อันนี้คือ
แนนซี่ครับ
แนนซี่นะครับ
ใช่ครับแนนซี่
แนนซี่นะครับอยากบอกนะครับว่าแนนซี่ต้นนี้ ใหญ่เท่ากระด้งครับใหญ่จริงนะครับนี่ดูคุณฝันนะครับ
ใช่เลยครับ
อ๋อ คุณฝันนี่สูง180นะครับ
ใช่ครับ180
<laughs> นี่นะครับโอ้เลี้ยงแนนซี่ทำยังไงเลี้ยงแนนซี่ได้สวยขนาดนี้ครับ มีเคล็ดลับไหม
เคล็ดลับจริงๆจริงๆมันน่าจะเป็นความบังเอิญมากกว่า อันนี้ใบเขาขาดนิดนึง
ครับ
ความบังเอิญที่ว่าเราเอาเขามาลงแปลงตรงข้างบ้านตรงเนี้ยครับแล้วก็ บริเวณนี้จะได้แสงไม่เยอะมาก
อ่า
ครับการที่เขาไม่ได้แสงเยอะมากเนี่ยมันจะทำให้เขาแบบต้องการแสง พอเขาต้องการแสงเขาทำยังไงเขาก็ทำใบให้ใหญ่
อ๋อ
เพื่อที่จะได้รับแสงได้เต็มที่ใบเขาก็จะใหญ่ขึ้นแต่หน้าอาจจะมาช้าหน่อย
อืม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  อ๋อ
ครับ
ก็เป็นปกติของแนนซี่นะครับที่น่าจะมาช้านะครับมาช้าที่สุดเลยประเภทหน้าเนี่ย
ใช่ ใช่ ถ้าปกติเลี้ยงกลางแจ้งแล้วหน้ามาช้าแล้ว
อืม
ถ้าเลี้ยงแบบแสงได้ไม่เต็มวันอย่างเงี้ยครับก็จะมาช้าไปอีก
อ๋อ
แต่จะได้ในเรื่องของใบใหญ่
ใบใหญ่ใบหนาใบเขียวดีมากๆนะครับแข็งแรงมากเลยนะครับดูนะครับอ๋อ มีใช้ ก็คือก้านของ
ใช่
บอลของเราเนี่ยนะครับก็มาสับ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 ใบไหนทิ้งก็เอามาสับสับเป็นปุ๋ยให้มันย่อยสลายอีกทีหนึ่งเลยนะครับนี่
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ต้องเอาไปทิ้งที่ไหน
แล้วก็ แล้วก็พวกข้อไหลอะไรเงี้ยครับก็เอามา ตัดไว้แล้วก็โยนโยนไว้
โยนไว้ก็ไม่ตายนะครับ
<laughs> ใช่
<laughs> นี่นะครับวางไว้เลย
โยนโยน โยนโยนไว้เดี๋ยวเขาก็พอแทงยอดอ่อนตั้งต้นขึ้นมาได้แล้วเราค่อยเอาเขาเข้ามาชำในกระถางเล็ก
โอ้นะครับมีความ ชุ่มชื้นดินมีความชื้นดีมากๆนะครับโซนนี้นะเนื่องจากว่ารดน้ำทุกวันเนาะเช้าเย็นเช้าเย็นเลย
ใช่ครับ เช้าเย็น
โอ้อากาศก็ถ่ายเทดีมากๆเลยนะครับได้แนนซี่ใบใหญ่จริงๆนะครับ ใส่ปุ๋ยไหมครับ
อ่า
คือใส่ปุ๋ยขี้วัวจบเลย
บริเวณนี้จะใช้ขี้วัวรองก้นไว้นานแล้วครับก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเข้าไป
อืม
แต่ก็มีออสโมโคสบ้างนิดหน่อย ครับ
อืม โอเคครับว้าวสุดยอดสุดยอด มาดูโซนทางนี้ครับ
พวกนี้ก็จะเป็นพวกชำข้อ
คำข้อนะครับ
ชำข้อแล้วก็พอตั้งต้นแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนกระถางอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเป็นแบ็ค
ส่วนตัวนี้เป็นพวกแบบพวกไม่ทราบชื่อ
<laughs>
พวกไม่ทราบชื่อก็คือได้มาแบบเป็นลูกไม้อะครับ ก็มาเลี้ยงไว้
นี่นะครับนี่อย่างที่บอกว่าโคโลคาเซียนี้มันยังไงล่ะตายยากนะครับนี่เอาวางไว้เฉยๆก็เกิดนะครับ แล้วก็ไปดูทางนี้ครับ ทางนี้ก็มีการปรับปรุงแล้วนะครับมีการ มีทั้งนี่ฟาโรนะครับนี่นะครับเป็นโอกาสดีนะครับราคาน่ารักน่ารักแบบนี้ก็เอามาปลูกก็มีความสวยนะสวยมีเสน่ห์มากๆเลยสำหรับฟาโรนะครับก็ หามาได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นนี่นะครับ เลมอนนะครับนี่ ต้นใหญ่ต้นใหญ่นะครับเลี้ยงได้ต้นใหญ่จริงๆนะครับต้นใหญ่จริงๆนี่แล้วก็แปลงนี้ครับเป็น
แปลงนี้จะเป็นไว้ลาวาครับ
ไวลาวานะครับ
มาอีซันไลท์ครับ
อ๋อนี่เป็นซันไลท์นะครับ
แต่ว่าหน้ายังไม่มา
เป็นซันไลท์แล้วก็มี
ริปเปิล
ริปเปิลแล้วก็โมจิโต้นะครับดูการจัดวางนะครับเว้นระยะห่างกันเกือบเมตรนะครับ
โมจิโต้ ใช่
80 เซนประมาณนี้นะครับอยู่ข้างบ้านนะครับนี่ใช้อิฐ1ก้อนแล้วก็
ประมาณ
เอาดินลงแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ
ใช่
แล้วก็ต่อไปนะครับถ้าเกิดมาหาคุณฝันนะครับก็จะต้องมีอุโมงค์แล้ว <laughs> เป็นอุโมงค์เข้ามาเลยนะครับนี่สวยมากๆเลย
Tropical Storm กับ Black Coral ป่ะเออใช่
Tropical Storm กับ
Tropical Storm
Black Coral นะครับเป็นการไฮบริดกันนี่เลี้ยงมาจากเมล็ดเลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่โตแล้วก็รอลุ้นว่า เขาโตขึ้นไปแล้วใบเขาจะเป็นยังไงเนาะ
ใช่
อันนี้ก็คือเอาเมล็ดมานะครับเมล็ดมาแล้วก็ โอ้โหเก่งมากเลยทำ เมล็ดให้โตได้ขนาดนี้นะครับเก่งเก่งเก่งบางคนเลี้ยงไม่รอดนะหลังจากที่เราชมโคโลคาเซียรอบบ้านแล้วนะครับนี่ ก็คือใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับในการปลูกต้นไม้ ปลูกแล้วก็มีความเย็นนะครับมีความเย็น จิตใจ สดชื่นจิตใจเยือกเย็นขึ้นไหมครับปลูกต้นไม้แล้วนี่
ก็จริงๆแล้วมันเหมือนเราไม่ได้เลี้ยงต้นไม้อะเหมือนต้นไม้เลี้ยงเรามากกว่า <laughs> เหมือนต้นไม้เลี้ยงเราก็คือก่อนหน้าที่จะหันมาปลูกต้นไม้เนี่ยก็คือ
<laughs>
เราเนี่ยจะเป็นคนใจร้อนแต่พอเราได้ลองมาเลี้ยงต้นไม้แล้วต้นไม้เขาจะสอนเราให้เราแบบรู้จักรอคอยอะไรเงี้ยครับรู้จักแบบแบ่งเวลาจัดเวลาเอาใจใส่เขาอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ อืม อ๋อโอ้ดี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 ครับ
ครับ
อ๋อก็ทำให้เรานั้นใจเย็นขึ้นนะครับใจเย็นขึ้นแล้วก็มีความสุขบางทีต้นไม้อาจจะเลี้ยงเรา
ใช่
ด้วยมูลค่าของเขานะครับอันนี้ก็อยู่กันไปอย่างมีความสุขนะครับอันนี้ก็คือ การ มาเยี่ยมชมโคโลคาเซียรอบบ้านนะครับนี่กับคุณฝันนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจสามารถที่จะติดต่อสอบถาม คุณฝันได้ทางไหนบ้างครับ
ก็ทาง Facebook เลยครับFacebook ชื่อนวุฒิNAWUT แล้วก็วงชมพูครับ
นะครับ ติดต่อทางเฟซได้เลยนะครับ สอบถามได้ต้นไหนแบ่งบ้างต้นไหนปลูกยังไงดูแลยังไงนะ เลมอนนะครับ แบบนี้ทำยังไงถึงใหญ่เท่ากระด้งสูงๆใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ถามได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณฝันมากนะครับ ที่ แชร์ประสบการณ์ และก็ให้เยี่ยมชมให้ชมสวนวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณมากๆเลย ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ